สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ Kingkiller ที วี และวันนี้เราจะมาในเกม Battlefield Play Free นะครับ ไม่มีตังค์ซื้อ Play Free แม่ง พบกับด่าน บาร่า บาสลา บาซ่า เออ เกมโหมด Assault หลอด มาดูความกากและความเกรียนของผมกันมาครับ เอาเปลี่ยนเป็นโอแมนเฉย ทำไมวะ ช่างมันเถอะ ตาขวากระตุกแล้วแพ้ชัวร์ เกมนี้ผมเพิ่งเล่นเมื่อวานนี้เองครับ ซึ่ง เชียเกิดมาไม่รู้ไปไหนเลย ยิงคนไม่โดนหมาแล้ว ไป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  เอ้ยตามรถเข้าไป ตามรถไป เฮ้ยไอ้ชนเออ พ่อมึงตายสัส ชนหาพี่อ่ะ กูไปด้วย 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 กู กูไปด้วย นั่นแหละ มาเลย มาเลย ไหนใครจะแหยบกับกูมา มา กูมีรถแล้ว มา เอาไอ้เหี้ยกระสุนย้อนหมดนี่วะ เร็ว เจอศัตรูไหมเจอศัตรูไหม ไม่มี ไม่มี นี่โล่งอยู่ โล่งอยู่โอ้ยสัตว์เอ้ย มึงขับดีๆไม่เป็นไหนเหี้ย ไป จอดเฉย ย้ายที่นั่ง เออตายเชี่ย กรรม ไหนใครใครทำกูไหน เฮ้ย เอ้ยเออ ไอสัตว์ปืนธรรมดาสู้รถถังได้ไงวะเหี้ย แหลกเอกกู การ์ดจอไม่มีอย่างเงี้ย ยิงมาตามตามตามทันไหมทันไหมไม่ทัน อืมสัตว์เอ้ย โอ้ยไม่โดนอะไรวะ นี่ เราต้องเผื่อไว้กับเกมอย่างงี้เฮ้ยแล้วเปิดเย็ดเป็ดไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยิงนี่หว่าช่างแม่งเถอะไปเถอะ เฮ้ยเหี้ย ผมนึกว่าคนละทีมกัน ลบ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  สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เล่นกับฝรั่งครับ เอาไอ้เหี้ยนี่ทีมเดียวกันชิบหายแล้วเนี่ย กำ เล่นไม่เป็นก็อย่างเงี้ยครับสไนเหรอสไนเหรอ เฮ้ยมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานั่นแหละแรม ไอเรื่องขับรถนี่บอกขอให้บอกครับเรียนขับรถมาจาก จี ที เอ เนี่ย เทพอะไร ไปทางไหนวะ ปรับมุมมองได้ไหมเนี่ย ไอ้เชี่ยเฮ้ยกูหลงทางไปเหี้ยลงมันลงยังมันลงไปแล้ว อ๋อชิบหายแล้วไง กำ ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยแม่ ตายเหรอโอ้มึงฆ่ากูเหรอมึงฆ่ากูเหรอมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมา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 ตัวต่อตัวกูเลยมานี่มามีดเลยเนี่ย มานี่ เอ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดสัตว์เอ้ย มึงเดินเบาๆก็ได้กูตกใจ เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เครื่องบิน เย็ดหนึ่งตัว เป็นไงล่ะครับ มือเทพพวกเนี้ย โอ้ยสัตว์เอ้ยลบลบลบ เอฟสองดีสัตว์เอ้ย กระเป๋าพยาบาล เก็บไงวะ อ๋อ เดินเข้าไปหาแล้วเลื่อนเพิ่มเองครับ โอ้ยสัตว์เอ้ยข้างหลังกูไอ้เหี้ย เย็ดเป็ด โอ้โหเดินผ่านต่อหน้าต่อตา อย่าให้กูรู้นะว่าใครนะนี่ โอ้มาชินฮอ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 อ๋อไอ้เหี้ยพวกเดียวกัน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหลบหลบ เอ้ยกูอยู่หลังมึงดีกว่าวะ เลยเดี๋ยวกูดูหลังให้ เอ้ย โอ้ลูกซองอ่ะโอ้ขี้โกงอ่ะสัตว์เอ้ย เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูมา ก๊อกสิบแปด ก๊อกสิบแปดด้านพี่ครับ อืม วิ่งครับวิ่งเอวิ่งเอ เอวิ่งสิเอ ไหนไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงมามึงมา เฮ้ยมาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้สน อยู่ไหนวะไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ อ๋อไอ้เหี้ยพวกเดียวกันอีก แม่งชอบยิงพวกเดียวกันเหลือเกิน จุดบีจุดบี ไอสัตว์ใครยิงกูวะ โอ้ยเหี้ยอยู่ข้างหน้ากูเลยเฮ้ยไปกูมองไม่เห็นไหมสัตว์เอ้ย เก่งเหรอมึงเก่งเหรอเก่งนักเหรอ ใครทักเฟซไปเหี้ย ไอ้เหี้ยตายเฉย ตายเฉยไป ขับฮอขับฮอขับฮอเดี๋ยวกูมีฮอนะกูขับไม่เป็นไอ้เหี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงมึงนี่นี่นี่คันนี้คันนี้ อืม ยิงไม่ตายเอ้ยไอ้เหี้ยเจอแล้ว เอ้าเฮ้ยโดนอะไรตายวะ ในเหี้ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยเจอจ่าจ่านะเดี๋ยวรู้เลยนะ โอเคตายแบล ฮอจากไหนไวะสัตว์เอ้ยโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเยี่ยมพวกเดียวดิ โอ้ยเซตนี้ก็แจ้งเตือนจังลกหูลกตาไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ฮอพวกเดียวกัน เฮ้ยรอกูด้วยขับ โอ้ พวกนี้เล่นเทพจริงๆว่ะ เรามือใหม่ก็เงี้ยโอ้โหไม่เป็นไรเดี๋ยวนานๆเดี๋ยวก็เก่งเองเออ นานๆนะนะ เอาไอ้เหี้ยพวกเดียวนี่ เชียร์อยู่ไหนวะไปไหนไปไหน โอ้โห จีสามเอสี่เหี้ยเอ้ย ยิงไม่ตาย เดี๋ยวได้ได้ปืนใหม่มาแล้วนะ อย่าให้ใช้นะอย่าให้เปิดใช้นะ อยู่ไหนกันวะ เอามึงเลยไปเดี๋ยวกูช่วยคุ้มกันให้ เฮ้ยนี่เหรอมึงไอ้เหี้ย ยิงไม่โดนเว้ย ยิงไปยิงคุ้มกันไป เดี๋ยวกูมาเฮ้ยสไนด์ป่ะวะมึงสไนด์ป่ะวะ ไอ้เหี้ยหลบดิ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะเออกำ มึงอยู่ไหนวะ โอ้เปลี่ยนอาชีพก็ไม่ได้ด้วยทำไงเน็ตแอมโม ต้องการกระสุนเนาะ มาดิมาดิ มาเลยพี่ มาเลยพี่มาเลยมาเลย เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยชิบหาย ฮะเป็นไงล่ะมายิงในถังปั๊มน้ำมันอะเทพป่ะล่ะ กำ เฮ้ยเหี้ยชน ลงแม่งละไอเรื่องรถเรื่องลาอย่าพูดถึงครับ ผมไม่ถนัดครับไอเรื่องรถเรื่องลาอะไรเงี้ยเออ เอาใครจะขับรถมาเดี๋ยวกูนั่งเดี๋ยวกูช่วยยิง ไอเรื่องยิงนี่โอ้โหผมถนัดมากเลยดูนะโอ้โห เดี๋ยวรอก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยไม่ใช่ ยิงผิดทีม มันต้องอย่างเงี้ยนี่นิดอัมโม มามา มาอยู่ไหนอยู่ไหนเห็นแล้ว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  โดนไหมโดนไหม กำ ไม่ช่างมัน เฮ้ยเหาะ
Вас понял, понял.
ฮออยู่ไหนฮออยู่ไหน เจ๊เป็ด เสร็จเสร็จไปสอง ไอ้เหี้ย ฮะ แหลมไม่ละโยม กำไอ้เหี้ยฮอ กำ ปืนฮอฮ่าสมน้ำหน้าแม่งเพื่อนแก้แค้นได้แล้ว อ๋อ เล่นจนกว่าแมตช์นี้จะจบอ่ะ เอาอีกแค่นี่แค่นี่ใช้อยู่ ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ไหนมีเปล่ามีเปล่า มาดิมาดิ โอ้กลัวเลยกลัวเลย เหี้ยรู้สึกคนน้อยลงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแม่งอยู่ข้างบนไอสัตว์เลย ขึ้นไงวะ ต้องขึ้นหออ่ะ แม่งดักอยู่ข้างบน มีบันไดเปล่าวะ บันไดบันไดมีเปล่ามีเปล่า ไหนวะบันได ประตูแม่งก็เปิดไม่ได้อีเหี้ยไม่เคยเล่นอ๋อเจอแล้ว เออไอ โอ้โห victory เอาชนะแหมเป็นไงจบกับเกม Battlefield Play Free นะออนไลน์ เกมนี้มันมากครับกากชิบหายกูเล่นกากครับโอเคครับแค่นี้ครับ